แล้วก็เมื่อวานนี้ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ฮะ อันนี้จะมีวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ที่จังหวัดบุรีรัมย์ฮะ นั่นก็คืองานลมหายใจของแผ่นดิน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฮะ นี่เป็นการจัดแสดงโดย นักแสดงนักดนตรีลูกหลานชาวบุรีรัมย์ฮะวงออเคสตรา นะแล้วก็มีการฉาย ทรี ดี Mapping นะข้างหลังอันนี้เป็นศิลปินรับเชิญฮะมทหนึ่งฮะ
นี่คุณอนุทินนะเนี่ยโอ้โฮ
นะเล่นสดฮะเป่าแซกโซโฟนฮะ
ค่ะ
โอ้โหลมหายใจของแผ่นดิน
ค่ะ
นะ คนที่เป็น เอ่อเรียกได้ว่าเป็นเจ้าบ้านก็คือคุณเนวินชิดชอบฮะประธานบริหารสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะเพราะว่านี่ฉายที่ตรงสนาม
อืม ช้างอารีนา
ช้างอารีนาครับ แล้วพี่น้องประชาชนเข้าไปร่วมงานเนี่ยใส่เสื้อสีเหลืองอร่ามกัน
ค่ะ
นะแล้วเขาจะฉายบนจอเห็นไหมข้างหลังนี่คือเอ่อเป็นจอเป็นสนามนะ
อา
แล้วก็ภาพนี่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะประกอบการแสดงฮะ
อืมค่ะ
สวยงามมากฮะ
ก็เป็นการแสดง
วันนี้ยังมีครับแล้วก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับ
ค่ะ
นะ ลมหายใจของแผ่นดินครับ เนื้อหาก็พูดถึงพระราชกรณียกิจพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะในหลวงรัชกาลที่สิบเห็นไหมฉากหลังนี่จะเปลี่ยนไปตลอด
อืม ค่ะ
นะ ยิ่งใหญ่ตระการตามากนะ นะโอ้แล้วมีอาหารการกินมีเป็ดย่างบุรีรัมย์ลูกชิ้นยืนกินนะ มาร่วมออกบูธออกร้านในงานด้วย นี่บรรยากาศบนการแสดงบนเวทีฮะ เกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นลูกหลานบุรีรัมย์ นะเนี่ยเห็นไหมบนจอจะเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย
โอ้โฮ ฟ้าข้างหลังอะนะคะเปลี่ยนไปเรื่อย
อลังการมากฮะ
ๆ
อ่า งานมีวันนี้อีกหนึ่งวันในช่วงนี้เนี่ยกำลังจะเล่นในอีกไม่กี่นาทีเนี่ยครับโอ้โหดูสิฮะ
อืมโอ้โฮ มุมนี้สวยมาก
บุรีรัมย์ทำถึงฮะ
<chuckles> เออ ใช่
โอ้
สุดยอดเลยอะ
เขาเรียกว่าอะไรจึ้งเหรอ
จึ้งเลย ทำถึงไงคำนี้
เออทำถึง
ทำถึงมาก
แล้วนี่พลุฮะ นี่บรรยากาศเมื่อวานนะ อือ
ยิ่งใหญ่
นะฮะ ยิ่งใหญ่ตระการตามากครับ นะ อ่าและนี่คือภาพตอนช่วงซ้อมนะช่วงเตรียมงาน
ค่ะ
นะช่วงฟ้ายังไม่มืดนะ นี่ครับบรรยากาศนะ เริ่มตั้งแต่ยังไม่ค่ำนะ
ค่ะ
มีชื่อเข้าเทิดพระเกียรติสุดยิ่งใหญ่แห่งปีฮะ นะมีวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกนะ นี่บรรดาลูกหลานนะที่มาร่วมแสดงฮะมันจะเป็นความทรงจำเป็นความภาคภูมิใจของเขาต่อไปด้วยนะ
ค่ะ
ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ฮะ โอ้โหอลังการมากฮะ นี่คือสร้างมันโอ้โหดูงานอยู่งี้สิ
อืม
โอ้โหจัดอย่างนี้เลยฮะ
โอ้โฮ
สุดๆจริงๆฮะ
เออ เนาะ
อันนี้เสื้อทีมเยือนของสโมสรบุรีรัมย์นะ
อันนี้นักฟุตบอลใช่ไหมคะ?
ขายไปแล้วเนี่ยหลายหมื่นตัวฮะ
เหรอ?
นะเป็นเสื้อสีเหลืองฮะปีนี้บุรีรัมย์ฮะ
ค่ะ
ทีมเยือนนะ โอ้โหชุดเยือน นะ โอ้แล้วตอนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนี่ขนลุกเลย
อันนี้ก็สวย
นี่
อืม
แล้วก็รัฐมนตรีมหาดไทยมทหนึ่งฮะก็มา ถวายพระพรที่นี่เมื่อวานนะฮะ
ค่ะ
ลูกของพ่อลมหายใจของแผ่นดินนะโอ้โหดูสิฮะ สวยงามมากครับนะฮะ
เออ
เนี่ยเอามาท่านผู้ชมทั่วประเทศได้ดูฮะ โอ้โห
โอ้โฮ
คือตราตรึงใจมากครับ
ค่ะ
นะ คนที่มีโอกาสได้ไปอยู่ในสถานที่ตรงนั้นเนี่ยโอ้โห โชคดีมากแล้วใส่เสื้อคนบุรีรัมย์นี่คือ เอ่อ คุณเนวินชิดชอบฮะ
อื
นะ
ม
เนี่ยแล้วก็กล่าวความในใจด้วยนะ นะ อันนี้เนี่ยไปตั้งแต่ตอนซ้อมนะไปปลุกใจ
ค่ะ
นะไปเชียร์นะนะแล้วบอกพูดว่ายังไงบ้างฮะเดี๋ยวลองฟัง ที่ คุณเนวินชิดชอบนี่กล่าวนะครับนะ
ดีใจมากค่ะ แล้วก็แบบภาพเล็กๆของเราในวันนี้จะไปให้คนทุกคนเห็นนะคะ หนูตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ
รู้สึกขอบคุณมากค่ะที่ ให้โอกาสหนูมาที่นี่ค่ะ หนูรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่สิบต่อคนบุรีรัมย์มากเลยค่ะ
ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ได้เกิดเป็นคนไทย และที่สำคัญหนูก็เกิดเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ และได้ร่วมงานของท่านค่ะ รู้สึกดีมากๆค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจครับที่ได้
ในงานวันเฉลิมพระชนมพรรษา ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ที่ได้ร่วมกันมาถวายพระพร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ซึ่งเป็นลมหายใจของแผ่นดิน ผู้ทรง มีพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งใหญ่ ต่อประชาชนคนไทย พวกเราทำได้แค่เพียง มารวมพลังกัน เพื่อแสดงความจงรักภักดีเพื่อถวายพระพรชัย แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรา นั่นคือสิ่งที่พวกเราคนไทยจะสามารถทำได้ เราหวังแต่เพียงสิ่งที่เราพวกเราได้ทำในวันนี้ เพื่อถวายเป็นความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทำให้พระองค์ทรงมีพระรานามัยที่สมบูรณ์ แข็งแรง และเป็นลมหายใจของแผ่นดินไทยตลอดไปขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณครับ เราจะมีการแสดง มิวสิคอลลมหายใจของแผ่นดินอีกสองวันนะ
นี่คือบรรยากาศนะฮะเอามาฝากท่านผู้ชมฮะวันนี้มีอีกหนึ่งวันแล้วก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน นะก็เชิญชวนนะเข้าใจว่า น่าจะเต็มแล้วนะนะลองเข้าไปดูในแฟนเพจบุรีรัมย์นะฮะ